สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้ก็จะอยู่ที่การแก้ปัญหาใน Excel นะครับ สำหรับท่านใดนะครับที่เปิด Excel ขึ้นมาแล้วนะครับ แถบข้างล่างที่เป็น แสดงชีตต่างๆ อยู่ข้างล่างของหน้า Excel นะครับ มันหายไปนะครับ บางท่านอาจจะเผลอไปทำอะไรสักอย่างแล้วแถบชีตตรงนี้นะครับ แสดงให้เห็นว่าชีต1ชีต2ชีต3หรือ ชื่อของชีตตามที่เราตั้งไว้มันหายไปนะครับเราจะต้องหาวิธีนะครับนำมันกลับคืนมาเพื่อสะดวกในการใช้งานนะครับ วิธีก็ไม่ยากนะครับ ถ้าหากว่าแถบชีต ชิ้นงานของท่านหายไปจาก Excel ท่านไปที่เมนูไฟล์นะครับ ไปที่เมนูไฟล์ แล้วก็มาที่ตัวเลือกนะครับก็คือ Option นะครับ ภาษาอังกฤษเรียกว่า Option แล้วก็มาที่แถบ Advanced นะครับขั้นสูงนะครับ แล้วก็เลื่อนลงมานะครับ เลื่อนลงมาข้างล่างมาหาหัวข้อ ที่ มีชื่อว่าถ้าเป็นภาษาไทยจะเป็นตัวนี้นะครับ ตัวเลือกการแสดงผลสำหรับ Workbook นี้นะครับ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษมันก็จะเป็นคำว่า option for display this workbook อะไรประมาณนี้นะครับ ตรงนี้ครับบรรทัด checkbox ที่มีชื่อว่าแสดงแถบ แผ่นงานตัวนี้นะครับ มันเครื่องหมายถูกมันหายไปนะครับ เพราะว่าอาจจะมีใครมาเอาเครื่องหมายถูกออก หรือมีความผิดพลาดอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะนำแผ่นงานขึ้นมานะครับนำแถบที่เป็น บอกชีตแผ่นงานข้างล่างขึ้นมา แล้วก็มาติ๊กเครื่องหมายถูกตรงแถบ แสดงแถบแผ่นงานตรงนี้นะครับ แล้ว 2 อันข้างบนนี้มันคืออะไรนะครับ 2 อันข้างบนนี้ก็คือแสดงแถบเลื่อนแนวนอนก็คือตัวข้างล่างตัวนี้นะครับ เห็นไหมครับ ถ้าหากว่าเราเครื่องหมายถูกออกแถบนี้จะหายไป แล้วก็อันที่ 2 แสดงแถบเลื่อนแนวตั้งคือมุมทางด้านขวามือนะครับ แถบเลื่อนขึ้นเลื่อนลง ถ้าหากว่าเราเอาเครื่องหมายถูกออก แถบนี้จะหายไปนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าแถบเลื่อนข้างล่างหรือข้างขวา หรือว่า แถบแสดงแผ่นงานชีทงานนะครับ มันหายไปให้ท่านมา ฟังก์ชันที่ผมแนะนำในวันนี้ได้เลยนะครับ ก็คือให้มาที่เครื่องหมายถูกตรงหัวข้อตัวเลือกการแสดงผลสำหรับ Workbook นี้นะครับ แล้วก็คลิกตกลงนะครับ เมื่อเราติ๊กเสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่ครับ แถบแสดงชีทงานนะครับ ก็จะกลับคืนมาให้เราเลือกใช้งานได้อย่างง่ายดายนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่มีปัญหานะครับ แถบแสดงชีทงานที่อยู่ด้านล่างของ Excel หายไปก็ทำตามที่ผมแนะนำไว้ในคลิปนี้ได้เลยนะครับ สวัสดีครับ